สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มา พบกับผมอีกแล้วนะครับ ยีนจากช่อง Easy File นะครับ ก็นะครับสำหรับคลิปนี้อาจจะไม่ได้ตัดต่อนะครับเพราะเนื่องจาก ไอแอปตัดต่อมันมีปัญหานะครับ ก็เลยไม่ได้ตัด ในวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวเลโก้ไดโนเสาร์ตัวใหม่นะฮะ ก็ไม่เชิงว่าตัวใหม่หรอกครับ แต่ว่าผมเอาไปเปลี่ยนไง <laughs> เปลี่ยนเป็นแบบ คือเอาง่ายๆคือไปทำอะไรใหม่หมดเลยนะฮะ เจ้านี่คือเจ้า giganotosaurus นะครับ คนมักจะออกเสียงตัวนี้ผิดว่าไจแกโนนะฮะ จริงๆมันชื่อ giganotosaurus นะครับ เป็นไดโนเสาร์ ตระกูลคาคาโรดอนนะ อยู่ในตระกูลเดียวกับคาคาโรดอนโทซอรัสนะ ซึ่งตัวนี้ผมไม่รู้ว่า มันใหญ่ที่สุดในตระกูลหรือเปล่านะฮะแต่ที่รู้ๆคือมันตัวใหญ่กว่า T-Rex แล้วก็มาพูซอรัส T-Rex ตัวใหญ่กว่า T-Rex แล้วก็มาพูซอรัส แล้วก็ คาคาโรดอนหรือเปล่า นะ น่าจะใหญ่กว่าคาคาโรดอนหรือเปล่านะฮะ หรือไม่แน่ความสูงจิกโนกับคาคาโรดอนมันอาจจะเข้ากันแต่เพียงแค่จิกโนมันจะอ้วนกว่า โอเคแล้วเรามาเริ่มรีวิวกันเลย มาดูรายละเอียดสีกันดีกว่านะครับ คือตอนแรกผมกะจะทำให้ ไอ้จิกโนตัวนี้เนี่ย มันเป็นเหมือนสีใน Jurassic World Evolution นะครับ แต่ว่า ผมไม่รู้ว่า ผมจะเอาทำลายให้มันเป็นยังไงนะฮะ เพราะว่าผมก็เลย คือตอนแรกผมกะจะ ตอนแรกผมทำลายไว้แล้วแหละ แต่ปรากฏว่ามันนี่ไงฮะ มันจะมีไอ้ รอยแดงๆอยู่ตรงนี้นะ ใช่ครับ ผมทาสีแดงแล้วปรากฏว่ามันไม่สวยอ่ะ ผมก็เลยไม่รู้ว่าจะ ทำลายอะไรดีนะครับ ก็เอาไว้ ก่อนนะครับ ว่าเรื่องลายเนี่ยผมจะทำยังไง โอเค สีก็จะเป็นสีออกเหลืองๆเขียวๆนะ คืออันนี้ผมผสมสีเขียวกับสีเหลืองนะฮะ ผสมสีเขียวแล้วก็กับสีเหลือง จริงๆสีเขียวเนี่ยมันเป็นสีเขียวออกโทนไปเหลืองอยู่แล้วแหละ แต่ว่ามันอยู่ในด้านเขียวที่เยอะกว่า ผมก็เลยเอาสีเหลืองมาผสมมันก็เลยเป็นอย่างนี้ มันก็เลยเป็นสีอย่างนี้นะครับ แล้วตรงไอ้ตรงโนโนขึ้นมาอย่างนี้ผมก็ ทาสีแดงนะ ไอ้ตรงโนโนนี้ ถามว่า มันมาจากไหนฮะ ใช่ครับผมใช้ดินปั้นทำเอา แล้วก็หางเหมือนกันฮะ ผมต่อหางให้แบบ ยาวขึ้นนะ หางนี่ก็แข็งเลย ไม่ใช่ยาวนะครับ อย่าแข็งเลย ต่อให้เป็นแบบ จิกโนอ่ะ เพราะว่า ผมดูใน Jurassic World Evolution นะครับ มันจะหางยาวกว่าทีเล็กอย่างมากเลย มันหางยาวมากฮะใน Jurassic World Evolution โอเค งั้นเรา มาดูตรงเท้ากันเลยนะครับ รายละเอียดตรงเท้าเนี่ย ผมทำให้มันเป็นแบบ อันนี้ฮะ เป็น ตรงๆอย่างนี้ฮะ เพราะว่าจริงไหมล่ะฮะ ในไดโนเสาร์ในชีวิตจริงเนี่ย มันจะมีแบบเหมือนตรงแบบไอ้เกล็ดๆตรงนี้หุ้มขาไว้นะ เนี่ยมันจะเป็นเกล็ดๆแบบงอกออกมา ผมก็เลยทาสีตาม อันนั้นเลย แล้วส่วน มือนะฮะ ก็เป็นมือของแรปเตอร์นะฮะ คือตอนแรกผมกะจะ ใช้มือของแบบพวกสติ๊กกี้โมโรพวกคาโนทอรัสนะครับ แต่ว่าผมหาไม่ได้ไง ผมก็เลยใช้มือนี้ไปก่อนนะฮะ มาดูสีตรงที่ผม สกรีนตรงตาฮะ นี่ฮะ ก็จะทำออกมาค่อนข้างจะไม่สวยเลยนะฮะ แต่มันก็ดูเป็นลูกตาอยู่ดีฮะ แต่ผมขอแนะนำเลยว่าข้างนี้สวยกว่า นี่ ข้างนี้สวยกว่านะฮะ มันก็เลยเป็นอย่างนี้ ประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดนะฮะ ก็ใต้ท้องก็เป็นสีเหลืองนะ ผมเอาสีเหลืองมาทา โอเคงั้นเรามาดูที่ จุดขยับกันเลยนะฮะ จุดขยับก็จะมีคอหมุนได้ นี่ คอหมุนได้ ใช้รวมๆหน่อยนะฮะ รวมๆเพราะว่าเป็นผมใช้ Indominus Rex ตัวเก่าทำนะครับ เป็นผมจริงๆไอ้ตัวนี้เป็นไอ้ จิกโนนะฮะ จิกโนที่ผมเคยเอาไปทำใหม่ ตอนนั้นมันเป็นสีแบบตามจินตนาการผมเลยนะฮะ ไอ้ตัวตอนนั้นเป็นสีเขียวเข้มอ่ะ อันนั้นอ่ะ ถ้าใครได้ดูคลิปก็น่าจะรู้นะคะว่าเป็นตัวไหนนะฮะ ผมทำมาจาก Indominus Rex นะตัวนี้ เป็น Indominus Rex ไอ้สีครีมนะฮะ สีเป็นโครงกระดูกอะ ไอ้ Indominus Rex โครงกระดูกตัวนั้นไม่อยู่แล้วนะครับ กลายเป็นตัวนี้ไปแล้ว ก่อนที่จะกลายเป็นตัวนี้นะฮะ มันเป็นจิกโนนะ จิกโนสีที่ผมเอาไป VS กับสไปโนอ่ะ เป็นสีก่อนหน้านั้นเลย แต่ในนี้ก็เปลี่ยนละ ปากก็ขยับได้นะครับ ปากขยับได้ ก็จะมีอันนี้เป็นล็อกแรก ส่วนนี้เป็นล็อกสอง ส่วนนี้เป็นล็อกสาม ก็ประมาณนี้แหละ จัดท่าให้มันได้นะ แล้วแขนก็ขยับได้ คน ดูไดโนเสาร์ก็น่าจะรู้นะ นี่แขนค่อนข้างจะหนาเลยนะ เพราะผมทาสีอะคริลิกแบบหลายชั้นมากอะ่ะ คือทาสีเขียวแบบทาสีเขียวแล้วก็ผสมสีเหลืองเนี่ย แล้วก็ผสม คือผมผสมหลายครั้งมาก แล้วก็ทาไปหลายชั้นมาก มันก็เลยแบบหนาเลยนะฮะ แล้วมาดูแขบตรงขาฮะ อย่าฟังดู คือจริงๆ ตัวนี้ผมซื้อมา2 ปีแล้วนะครับ เนี่ย ขามันยังแบบดีอยู่เลยนะฮะ นี่ยังมีแบบเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่เลย ไม่รู้ในกล้องน่าทุกคนน่าจะได้ยินหรือเปล่านะ ผมไม่รู้นะ หางก็ขยับได้ ขยับได้ตามใจนะแต่มันต้องเหนื่อยขึ้นอ่ะดิ เพราะว่า ผมทำหางตัวต่อหางตัวนี้ไงให้มันยาวแบบ แต่ถ้าเกิดเอาแบบตัวยงเนี่ย หางมันก็จะไปชนตรงนี้เนี่ย มันก็เลยหมุนไม่ได้อะไรครับ หมุนอย่างนี้ดีกว่านะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ giganotosaurus นะครับ น่าจะ ประมาณนี้เลย ครับผม โอเคสำหรับนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ไลค์นะครับ แล้วก็กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็จะถึง100 sub แล้วนะครับผู้ติดตามช่องผมก็ 78 คนแล้วนะครับ อ๋อ ผมลืมอีกอย่างนะฮะ คือ มีเพื่อนผมที่โรงเรียนฮะมาคอมเมนต์ผมว่าโปรโมทช่องเขาให้หน่อยนะครับ ก็จัดไปนะครับ เพราะว่าไอผมเล่น Minecraft ไดโนเสาร์ไง ผมอัดคลิปไง Minecraft ไดโนเสาร์ลง YouTube แล้วเขาบอกว่า อะไรไม่ใช่แล้วผมก็ลืมไง ผมก็เลยขอโทษเขาไปนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้ไม่พลาดแน่นอนนะฮะชื่อช่องว่าฟูก้านะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามนะผู้ติดตามเขาน้อยมากสงสารเขามากเลยนะครับ ติดตามน้อย ก็ EP หน้าผมก็จะมา รีวิวไดโนเสาร์ตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมไปหยิบมาก่อน โอเคมาแล้วนะครับตัวนี้นะครับ เป็น อินโดมินัสเล็กสีดำนะครับ ที่ผม custom มาเองอุ้ย โห น่าจะแตกแล้วเนี่ย โทรศัพท์พังแล้วมั้งเนี่ย ตกอย่างกระหันกระหังหันแรง อุ้ยจะลื่น เป็นอินโดมินัสเล็กสีแดงฮะอินโดมินัสเล็กสีเทาไม่อยู่แล้วนะครับ ผมเอาไปทำเป็นตัวนี้แล้ว โอเค ก็ไปของจริงนะครับ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับยูว้าว